รายการมองไกลประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ผมเองได้บันทึกรายการก่อนเล็กน้อย เพราะว่าต้องเดินทางไปร่วมงาน ยี่สิบสี่ ปีพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในส่วนที่จะมีการจัดสร้างอนุสรณ์สถาน บทเรียน ยี่สิบสี่ ปีพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั้น แน่นอนที่สุดครับ คนที่ร่วมต่อสู้บนเวที ก็สร้างดาวกันคนละดวงกันมากมาย ทั้งที่พวกเราเนี่ยนะครับที่อยู่ในนปช.ทุกคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั้น เรายังมีจุดยืนเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน เพราะเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนั้น เป็นการต่อต้านนายกรัฐมนตรีคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวละครที่ย้อนกลับมาเหมือนเดิม และเป็นตัวการที่สำคัญ คือนายมีชัยฤชุพันธุ์ นายมีชัยฤชุพันธุ์นั้นเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้กับคณะรสช.ประเด็นที่มีการหมกเม็ดกันเอาไว้ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ร่วมกันเนี่ยนะครับในการโกงกันทั้งกระบวนการนั้นนำพาไปสู่เหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นคือนายมีชัยฤชุพันธุ์เขียนรัฐธรรมนูญเปิดช่อง ให้คนนอกสามารถเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ บรรดาแกนนำรสช.ในขณะนั้น ไปออกโทรทัศน์ เพื่อที่จะผ่อนคลายความรู้สึกของประชาชน ว่าข้าพเจ้าและพวกจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคการเมืองในขณะนั้นที่มีบทบาทสำคัญคือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าให้รับไปก่อนและไปแก้ไขกันที่สภา ผมเองและบรรดาเพื่อนพ้อง ไม่ว่าจะเป็นปริญญาเทวานฤมิตกุลรองอธิการธรรมศาสตร์เนี่ยก็ชุมนุมกันที่ลานโพมากันเต็มลานนะแต่ว่าเมื่อมีการนำเสนอว่าเราต้องเดินเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง และนักการเมืองประกาศว่าจะไปแก้ไขที่สภา การเลือกตั้ง สามสิบห้าทับหนึ่ง นั้น มันก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อ รสช.ตั้งพรรคสามัคคีธรรม อุปโลกณรงค์วงศ์วรรณขึ้นเป็นหัวหน้า และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ก็จัดวางจังหวะ ให้นักข่าวสิงคโปร์ไปถาม นายณรงค์วงศ์วรรณหลังจากเลือกตั้งว่า กรณีถูกขึ้นบัญชีดำแบล็คลิสต์ห้ามเข้าสหรัฐอเมริกานั้น จะตอบว่าอย่างไร เกมซึ่งรอกันอยู่แล้ว ท้ายที่สุดจึงเป็นที่มาของคำว่าเสียสัตย์เพื่อชาติ พลเอกสุจินดาคราประยูร ขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารบก ต่อจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งลาออกให้ ก่อนที่พลเอกชวลิตจะเกษียณอายุถึงห้าปี ก่อนหน้าที่จะมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นคนมีปฏิภาณเฉียบแหลม เป็นคนมีอารมณ์ขัน อัธยาศัยไมตรี เป็นที่รักของประชาชนและบรรดาเพื่อนพ้องต่างๆ แต่ทันทีเนี่ยนะครับที่เปล่งเสียง ด้วยน้ำตานองหน้า ว่าจำเป็นจะต้องเสียสัตย์เพื่อชาติกันมานั้น แล้วก็เข้าไปรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากนี้นะครับ คนที่ประชาชนเคยชื่นชอบในฐานะที่เป็นทหารที่ใช้ได้คนหนึ่ง กลายตาลปัตรเนี่ยนะครับเพียงชั่วข้ามคืน พลเอกสุจินดาสามารถยื้อได้เพียงแค่สี่สิบเจ็ดวันเท่านั้น แต่ว่ามันต้องสังเวยแลกกับชีวิต เลือดเนื้อของประชาชน ตายสี่สิบสูญหายสี่สิบในเหตุการณ์พฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากเหตุการณ์ ก่อนที่พลเอกสุจินดาคราประยูรจะลาออก ได้ออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมให้กับตัวเองและประชาชน สภา ก็มีสวที่มาจากการแต่งตั้ง และสภาผู้แทนราษฎร การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็เป็นไปในพริบตา ระบุชัดว่าให้นายกมาจากการเลือกตั้ง ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภา แต่มันต้องสังเวยกับแปดสิบชีวิต ผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลายว่า นายมีชัยฤชุพันธ์พยายาม ให้หลายอย่างเกิดในรัฐธรรมนูญปีสามสี่ เช่นการบรรจุมาตรายี่สิบเจ็ดคือมาตราสี่สิบสี่ปัจจุบัน ให้รสช.สามารถใช้ กันจนถึงมีรัฐบาลใหม่เหมือนกัน แต่พอสอนั้นเนี่ยนะครับ ผมเป็นผู้นำนักศึกษามหาลัยรามคำแหงคนหนึ่ง ก็ฟาดฟันจนกระทั่งนายมีชัยก็ยอมถอน ไปเจรจากันถึงทำเนียบรัฐบาล แต่นายมีชัยก็ไปซ่อนดาบ มาตราถัดๆมาให้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกได้ เวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี ปรากฏว่านายมีชัยแทนที่ว่าเอาบทเรียนกับความสูญเสียนั้น เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาอีก แต่กลับมาเขียนร่างรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย หนักยิ่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การพยายามอธิบาย เรื่องนี้นะครับไม่ดีเบตกับบรรดานักศึกษาเนี่ย รวมกระทั่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับบรรดาอาจารย์ทั้งหลายว่า จิตใจไม่สุจริต อ่านรัฐธรรมนูญไม่ครบทุกหน้า จะคุยแต่คนที่มีเหตุผล กรรมาธิกรรมการยกร่างก็บอกว่าไม่รับคำท้าดีเบตกลุ่มประชาธิปไตยใหม่ เพราะไม่ใช่คู่ขัดแย้งการเมือง ให้ไปท้าคนอื่น และจะไปท้าแมวที่ไหน เพราะว่า นายมีชัยและคณะกรรมการยกร่างนั้น จะต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ประเทศนี้มันไม่มีใครถึงขนาดโง่ถึงขนาดอ่านร่างรัฐธรรมนูญและเขาไม่เข้าใจ ครูบาอาจารย์ที่เรียนหนังสืออยู่ในมหาวิทยาลัย หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับพวกเราก็ตาม ก็อ่านกันทั้งฉบับนั่นแหละครับแต่ว่า ประเด็นไหนติดใจก็จึงหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นไหนไม่ติดใจ แล้วเห็นว่าคนที่มีความชำนาญการแต่ละด้าน เขาได้แสดงความคิดเห็นอย่างครบถ้วนแล้ว เราก็เอามุมเนี่ยนะครับที่ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ นั่นคือประเด็นหลักการที่ถูกต้องของระบอบประชาธิปไตย ผมจึงเรียนว่า ไอ้วิธีแถเนี่ยนะครับทฤษฎีแถเนี่ย เพราะรู้ว่านะครับดีเบตก็เถียงกับเด็กเขาไม่ได้ เถียงกับอาจารย์เขาไม่ได้ บอกว่า เป็นพวกที่มีจิตใจสุจริต ที่ไปแปลความเนี่ยครับรับไปก่อนแก้ทีหลังเนี่ย ก็ถ้อยคำมันชัด ว่าตอนนี้นี่นะครับแก้อะไรไม่ได้แล้ว และไปแก้กันในวันข้างหน้า ทุกคนก็ฟังภาษาไทยแปลไทยกันรู้เรื่องทั้งนั้น แต่หลักใหญ่ใจความก็คือว่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยนะครับร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นชนวนพฤษภาสามห้านั้น ก็บอกว่าให้ไปแก้ไขกันที่สภา นั่นตายสี่สิบสูญหายสี่สิบความจริงก็คือตายแปดสิบนั่นแหละ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็บอกว่ารับไปก่อนแก้ทีหลัง แต่พอมาปีห้าเก้าเนี่ย มันไม่มีใครกล้าพูดไง เพราะทุกคนก็แลเห็นแล้วว่ามันแก้ไขไม่ได้ แม้ว่ามีประตูให้แก้ไขแต่มันล็อกไม่รู้กี่ชั้น และไม่มีวันที่จะเป็นไปได้ ประวัติศาสตร์นี่นะครับ มันถอยย้อนมาถึงยี่สิบสี่ปี แทนที่ว่าจะเอาบทเรียนแล้วมาทบทวนไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใหม่ แต่ปรากฏว่าการนำเสนอต่างๆนั้น ล้วนแต่เป็นการท้าทายกระบวนการประชาธิปไตยทั้งสิ้น ยิงอยู่ครับ ในระหว่างทางยี่สิบสี่ปีนั้น มีคนรักษาจุดยืนก็มี มีคนเปลี่ยนจุดยืนก็มี ผมนี่ยืนอยู่ข้างคนตาย เพราะคนตายเขาเปลี่ยนไม่ได้ แต่คนเป็นหลายคนก็เปลี่ยน แต่นั่นเนี่ยนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกกันว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ใครได้พูดอะไรเอาไว้ในแผ่นดิน เช่นเดียวกับเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหกหก ตุลาคม หนึ่งเก้า แม้กระทั่งเหตุการณ์ เมษาพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ตาม มันได้สะท้อนว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในบ้านเมืองเรานั้น ไม่มีวันที่จะจบสิ้น และคนที่เป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้น ก็จะเกิดขึ้น และก็ไม่มีวันหมดเช่นเดียวกัน เผด็จการไม่มีวันหมดฉันใด ฝ่ายประชาธิปไตยก็ไม่มีวันหมดฉันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บทเรียน ยี่สิบสี่ ปีพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั้น ชนวนหลักที่สำคัญ คือการเอาคนนอกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งที่กล่าวปฏิเสธ ว่าไม่รับผมจึงบอกว่าพลเอกสุจินดาคราประยูรนั้น จะอย่างไรก็ตาม โกหกครั้งเดียวในชีวิต คนไทยไม่เคยให้โอกาสอีกเลย แต่หลายคนโกหกกันมาเป็นพันครั้ง และยังโกหกอยู่ทุกวัน ก็ยังสามารถได้รับโอกาส พลเอกสุจินดาอาจจะมีความรู้สึกว่า และทำไมคนอื่นโกหกได้หลายครั้ง แล้วทำไมเนี่ยนะครับตัวเองโกหกครั้งเดียว คนไทยไม่เคยให้โอกาสอีกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอการโกหกทุกวันมันไม่ใช่ว่า คนนั้นจะมีความเก่งกาจอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าการจับต้องของประชาชนคนไทยนั้น บางส่วนอาจจะรับรู้ไม่เท่ากันแต่การเวลาอย่างที่ผมบอก เวลามันจะจับต้องทุกสิ่งทุกอย่างได้ วันนี้ครับ สิ่งที่พยายามเนี่ยนะครับอธิบายหรือแม้กระทั่งจะปลุกกระแสอะไรกันมาก็ตามนั้น กรณีสถานทูตสหรัฐอเมริกา โดยเอกอัครราชทูต นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เมื่อนักข่าวเนี่ยนะครับ บอกว่า มองอย่างไรที่ทูตสหรัฐพูดกับรัฐมนตรีต่างประเทศอีกอย่างหนึ่งแต่พูดกับสื่ออีกอย่างหนึ่ง นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทูตสหรัฐน่าจะเก็บข้อมูลจากสื่อ และไม่รู้ข้อเท็จจริงและพูด เป็นการพูดหลักประชาธิปไตยแบบสหรัฐ แต่เขาเคยถามไหมว่าประเทศเขา เคยเกิดอะไรขึ้นบ้างพูดสิ ประจาน แต่ประเทศตัวเองได้อย่างไร เธอต้องช่วยฉันพูดตรงนี้ว่าประเทศอื่นเขาเกิดอะไรขึ้น ฉันพูดมันเสียไม่ได้แต่สื่อพูดไม่เป็นไรจรรยาบรรณมีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ฉันพูดมันเสียหายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่คนคนหนึ่งพูด ทำไมต้องไปอะไรนักหนาเราก็ชี้แจง ไม่เข้าใจก็ช่วยไม่ได้ เรามีความสัมพันธ์กับทุกประเทศทำไม ทุกประเทศแย่งกันมาประเทศไทยผมไม่ได้เข้าข้างใครใครดีก็ดีด้วยไม่ดีก็ต้องดูแลเขาทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ใหญ่บ้าง แม้เป็นประเทศเล็กแต่ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ผมไม่ใช่เด็กที่จะมาทะเลาะ เรื่องไม่เป็นเรื่องวันนี้จำกัดสื่อไหม